สวัสดีครับ อยู่กับผมกิจช่องทีเด็ดเบอร์8นะครับในวันที่ 23 เมษายน 2564 เนี่ยในวันนี้ก็จะมี 2 คู่นะครับที่ดูแล้วน่าสนใจมาเริ่มที่คู่แรกกันเลยครับ ระหว่างอาร์เซนอลพบกับเอฟเวอร์ตันเป็นเวลาตี 2ตรงนะครับผมถ้าว่ากันด้วยเรื่องผลงานกับฟอร์มแล้วต้องยอมรับว่าเจ้าบ้านอาร์เซนอลเนี่ยเหนือกว่าชัดเจนในช่วงนี้แต่พอหันไปดูรายชื่อแข้งที่เดี้ยงที่เห็นแล้วต้องดึงเบรกมือด่วนเพราะน่าจะไร้เงาตัวปิดบัญชีแกนหลักถึง2รายครับน่าจะสร้างปัญหาให้กับกุนซือมิเกลอาร์เตต้าอยู่บ้างไม่มากก็น้อยขณะเดียวกันทีมเยือนเอฟเวอร์ตันช่วงหลังแพ้ยากด้วยการเจ้ารวด3นัดซ้อนในลีกครับแถมขุมกำลังหลักส่วนใหญ่ก็ยังอยู่เพียบในทางด้านคาร์โลอันชอตติเลือกใช้งานมองดูแล้วเปอร์เซ็นต์จบเสมอเป็นเกมที่4ครับติดต่อกันก็มีสูงเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมต่างๆแนะนำอยู่รองประคองสกอร์รอรับทรัพย์สบายใจสุดฟันธงเชียร์ทอฟฟี่เมนเล่นแล้วรวยเชียร์เอฟเวอร์ตันไปเลยครับผมมาต่อคู่ที่ 2 เจ้าบ้านแรงพบกับโอลิมปิกมาร์เซย์เป็นเวลาตี 2ตรงเหมือนกันครับผมเจ้าบ้านแรงเนี่ยผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังค่อนข้างดูทรงๆอยู่เพราะเกมในลีก 9 เกมหลังสุดพวกเขาก็เก็บชัยได้เพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นครับแต่ก็เป็นการไม่แพ้ใครในลีกมาแล้วถึง 9 เกมจะหนักไปทางเสมอซะเป็นส่วนใหญ่ขณะที่ทีมเยือนโอลิมปิกมาร์เซย์เนี่ยผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นถ้าดูกันเฉพาะกับเกมในลีกอย่างเดียวนั้นต้องบอกว่าโอลิมปิกมาร์เซย์เองฟอร์มช่วงหลังผลงานก็ค่อนข้างดูกระเตื้องขึ้นมาพอสมควรเลยครับ เพราะเกมในลีก 6 เกมหลังสุดพวกเขาก็เก็บชัยมาได้ถึง 4 เกมด้วยกันและมีหลุดเสมอกับแพ้ไปอย่างละเกมด้วยกันและเกมนี้โอลิมปิกมาร์เซย์เองพวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับทางด้านทีมเจ้าบ้านที่แม้ว่าจะเพิ่งไร้พ่ายในลีกมาแล้วถึง 9 เกมติดต่อกันก็ตามทีแต่ถ้าวัดกันดูจากในเรื่องของแรงจูงใจ 2 ทีมนี้ในตอนนี้ มองว่าโอลิมปิกมาร์เซย์ที่กำลังลุ้นโควต้าบอลทั่วยุโรปนั้นพวกเขาน่าจะดูมีสูงกว่าเยอะครับบวกกับในเรื่องของศักยภาพและขุมกำลังตัวผู้เล่นโดยภาพรวมนั้นมองว่าก็ยังค่อนข้างดูแกร่งกว่าครับและดูคาดหวังได้มากกว่าทางด้านทีมเจ้าบ้านอยู่พอสมควรเลยทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนโอลิมปิกมาร์เซย์จะบุกมาและเก็บ 3 แต้มกลับบ้านได้ในเกมนี้มองว่าความเป็นไปได้ที่สูงกว่าเกมนี้เห็นคนว่าเลือกเชียร์โอลิมปิกมาร์เซย์เหมาะสมกว่าครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ช่องทีเด็ดเบอร์แปด
ติดตามข่าวสารอัปเดตใหม่ได้ที่ @teeno8 ได้เลยนะครับ